กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาสมองสุบอนสุขุสุคนภายในประเทศต่างประเทศพี่น้องพบพ่อกับสองสะนีป่าพี่น้องเอ้ย เมื่อนี้เฮามานำเอาน้องอาเนยพี่น้องน้องอาเนยมาโรงเรียน มาโรงเรียนนำน้องกิ๊กกี้บุมบี้พี่น้องเอ้ย จักอยู่ในไส อันในโรงเรียน มาเอามานำเอานักเรียนพี่น้องนักเรียนหัวแตกขี้ดื้อ โอ้ อันนี้ห้องปหาบ่นี่นะ ป้าน้องอเนยมาโรงเรียนติอะนะ ฮะก็ยืนอยู่ทางโต๊ะผัวมามาน้องนะ อันนี้ ครูไปซะสะลอย ในไสเกิบน้องอยู่ไสซะ เกิบน้องอยู่ไส บุ้ม เอาเกิบให้น้องใส่ เนยไปเมื่อลูกมาสบายดีปะลุงละเมื่อยไว้ ครูเพิ่นยังบ่อยู่พี่น้อง สบายดีปะลุงยัง ป้าป้าเป็นใหญ่อีร้อยจังมาโรงเรียนได้อลูกเด้อ เสียงเด็กน้อยยั่วยั่วอยู่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิเป็นอีกห้องหนึ่ง ห้องป.4อันนี้สิเป็นห้องป.5สบายดีป่ะลุงยัง
สบายดีป่าลุงไปหาบุญป่ะ สบายดีป่าลุง
มาเยี่ยมยามลานอยู่โรงเรียน อันนี้ห้องป.1พี่น้องเอ้ย น้องแก้มบุ้มได้ตัวใดแน่แหละ เด็กน้อยพี่น้องเอ้ย
บ่หามา บ่หา
ข้างล่าง
นี่ละมาอนุบาลบ่มามานี่แล้วเดี๋ยวคนหนึ่ง มาได้เดี๋ยวคนหนึ่ง
มาห้องป.1เลยวะไปเนยเมื่อปะลูกปะเมื่อปะ เมื่อปะ มานำเอาพี่น้องเอ้ย มานำเอาวะ
นี่ยังเป็นไรพ่อโตนี่นะ
เขียนเขียนอันนี้ก็เขียนมึงดูค่ะ อันนี้สิเป็นห้องป.1พี่น้อง ห้องป.1น้องแก้มบุ้มกับเขาห้องป.1น้องกิ๊กกี้เขาห้องป.5พี่น้องเอ้ย ห้องอนุบาลจะอยู่ทางพูนพู อยู่คนละส่วนกันกับอันห้องป.1เขียนเป็นอยู่บ่ ฮะ เอาเขียนบางคำเขียน ตั้งใจเขียนไว้ไว้ ไปเลยเมื่อไปเลย สบายดีป่ะลุงยังลูก อ่ะหนบมือพร้อมหนบมือพร้อม อีลอยมาเฮียนหนังสือบ่ ฮะ แล้วมาเฮียนหนังสือบ่ลูก เฮียนหนังสือบ่
แม่ถ้าคุณครูสิเขียนหยังไว้
ตกเตียงซะเด้อตกตั้ง มานำเอาหลานสาวพี่น้องเอ้ยนี่มาเขาโรงเรียนแต่เช้าพูอีแล้วมาโรงเรียนบ่ลูกเป็นอะไรม่วนบ่ ม่วนบ่ บอกปะลุงด้วยว่าม่วนบ่ ม่วน ม่วนบ่เนย ม่วนบ่ อันนี้จะไม่อยากเมื่อแม่นบ่ เพิ่นย่านครูพี่น้องเอ้ยคันบ่อยากเมื่อเพิ่นก็ย่านครูเพิ่นก็เลยเมื่อ ครูสิจัดการเพิ่นน่ะติ น้อยๆก็มาโรงเรียน
เลยแฮมเพน
มาบัดบ่อยากเมื่อ
เลย
มานั่งลิ้นซื้ออยู่ลิ้นอยู่โต๊ะพูสิเรียนหนังสือนะคะเจ้าหรือว่าใดๆหน้าก็ดำดำพี่น้องเอ้ย ตากแต่แดดแต่ละมื้อแต่ละวัน บ่ได้อยู่ห่มอยู่เงาพี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อมื้อนี้เฮามานำเอาน้องอเนยน้องอเนยหลักมาโรงเรียนป้า หลังจากมาจากอันตีเขาอยู่ไฮ่อยู่หน้าปลาร้านบ่เห็นพี่น้อง ร้านมาโรงเรียน เขาก็เลยมานำเอา จะได้ก็สิพาเมื่อนั่นแหละพี่น้องเอ้ยอันนี้สิเป็นเดินโรงเรียนอยู่บ้านนาโบ เมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขตเด้อพี่น้องเอ้ยน้องกิกกี้ก็อยู่ห้องป.5น้องบุมบี้ก็อยู่ห้องป.1พี่น้อง เอาน้องมาโรงเรียนนำ มาพาน้องก็ไปอยากเมื่อพี่น้องเฮาก็สิพาน้องพา หลานเมื่อก็ใกล้เติบได้พี่น้องตากแดดเมื่ออีกเนาะ พอๆกันอยู่เฮือนเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยตอนต่อไปเนาะ ยายจื้นเพิ่นกำลังเฮ็ดข้ามพี่น้องเอ้ย มาต่อยายจื้นเฮ็ดข้าม ย้อมเสือบ่ยาย
สบายดีพี่น้อง
ยายย้อมเสือบ่
เอ
อืม เออ นี่นะพี่น้องเสือพะยอม เสือดำข้าม
สบายดีพี่น้องมือไม่ยาจืด
แม่จะว่าน้ำกาหัวเสือจะเบิดนะบ่จ๊ะเจ้ากินน้ำมันนะบ่จ๊ะแกง
มือไม่ยาจืดค่ะ พ่อแม่บ่ได้กินยาตัวนี้
อืม
มันก็ไข้แน่แหละนะแต่ว่ามันกินข้าวบ่แซ่บ
อืม
นอนบ่อิ่มนี่แหละ
อื
มันบอกคืนนี่ก็ได้
ม เออบ่
เบิดคืน
ซ้ำบ่ได้นอนพี่น้องเมื่อคืนเนี่ยบ่ได้นอนซะนี่นะ
ซ้ำบ่ได้นอน
กลับมาอัน น้องไอเคียวท้อง กินแบบว่ากินนมหลายท้องอืดบ่ได้นอนหายอยู่เบิดคืน เอายมเอายาให้กินเอื้อกระถึก ที่จะเป็นอันอื่น ต้องเขียนหนังกลางก้มเขียนหนังสืออยู่
นี่ก็สู้ก็สู้อยู่บ่ อืม
สิอยากมา บ่ได้อยากมาจักดี จูงออกมานอกย่างๆเข้าไปอยู่หายบ่อยากมาน่ะ
ข้าวแค่มันยางขยามันแหละ
เออ อ้าวนี่พี่น้องเพิ่นตอกออกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอกคาน ป้าคานกันเจนเพียงพี่น้อง เจนเพียงงานเอิกคานเพิ่นก็ได้
เอาไปตอกจ้างมกบก่อน
และอันนี้สิตั้งวงกบเลยบ่มื้อนี่นะ ฮะ โอ้ มื้อนี้เพิ่นสิตั้งวงกบเลยว่าซั่นพี่น้อง คันห้องให้แม่ยายจื้นก่อนพี่น้องเอ้ยแม่ยายจื้นพ่อใหญ่จ่อยก่อน เพราะว่าเพิ่นบ่ขึ้นนอนเทิงๆอยู่แล้ว นี่พี่น้องฮะก็ได้ซ้ำนี่แหละ <coughs> โอ้ย เจ้าน้อง ฮะก็ได้ซ้ำนี่แหละ ปูนกับเรือบ่หลายพี่น้อง เรืออยู่หาสอบ เสือแดงนี่แหละ เสือแดงอัน ให้เรื่อง เอาง่ายอันทางบ่หรือว่าได
เออย้ายทางออกไปไว้อยู่เนาะ
เออ
เมียนแป้งกุพาก่อนขูดแป้งแบบไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะนำไปเอาไปเทเอาไปเทเข่าแบบนั้นเทิงมันสิขี้ไล่โตตับหัวเด้โตตับหัวมันกบนี่
อืมอืมอืม อืม อืมอืมอืม
เอาแล้วก็ทำความสะอาดให้มันก่อน
โอ้บัดนี้สิตั้งวงกบบัดนี้
แม่นละ
โอ
ตั้งตัวนี้หนึ่งเกียบ้ยาวสุดนี่ตั้งสามห้องตัวนี้เลยแล้วก็พ เราจะได้เห็นห้านยาวไปนี่แล้วก็จังขึ้นต่อเลย ถ้าเทพร้อมกันกับตัวเทิงตัวนี้ก็เทคานกับวงกบเลยื
อ มอืมอืม
คานเลยก็ต่อด้านข้างด้านข้างแล้วก็น้อยไปหน่อย
อืมอืมอืม เพิ่นสิตั้งวงกบไว้ อันนี้ก็ตั้งบ่
นั่นแหละ ตัวนี้ก็ตั้งวงกบตัวนั้นก็ตั้งวงกบตัวที่ว่าเทคานนี่ตั้งวงกบมาเลย
อืม ตั้งวงกบเบิดเลยว่าซั่น พิเศษไว้แท้ เออ เร่งสั่งหลาแล้ว นี่ก็เพิ่นก็เป็นเบิดทุกคนนะพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เลยเฮ็ดไว พอต่างคนต่างเป็นก็เลยเฮ็ดไวเนาะ ถ้าแบบว่าเป็นอยู่ผู้เดียวมันก็ซ่า ให้ต่างคนต่างเป็นพี่น้องเอ้ย ซอยกันปรับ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 แล้วไว้เฮ็ดงานกะ พูนไว้ก็ได้เมื่อไว้ว่าซั่นโอ้พอน้องเดือนจากเมื่อแล้วได้พี่น้อง ครับเอารถไถเฮาหั่นติเมื่อ แล้วก็ยามมาเช้าก็ขี่มา
น้ำนี่ล้มเลยครับชกก็อยากแตกชกใช้อยากซีนวดนอกนวดในก็ไม่ใช่
มันล่มวะ
จะได้ว่าด่าทีมงานมาจะก็ไปที่เอานวดมาให้ซีก็ไม่ได้นะ
จักเพิ่นสิมาเมื่อใด
เพิ่นว่ามื้อนี้แหละเพิ่นสิมาในนี้นั่นว่ามื้อนี้เพิ่นสิมาอยู่
มื้อนี้บ่
แม่นแหละ
โอ
แต่บ่รู้ว่าตอนไหนเท่านั้นแหละ
้ บ่ฮู้ว่าตอนใดตอนค่ำหรือตอนมืดเนาะ
แม่นแหละ
<laughs> เป็นได้ไข้แน่แล้วบ่ยายน่ะ อืม
ป้าแต่ลูกน้องนะลูกน้องต้นนี้ได้
<laughs>
นายคุ้มอยู่
ต้นนั่นเมื่อน้ำก้นได้บ่ ปฏิถามกันว่ามาเฮ็ดหยังสว่างแล้วเนาะ ตั้ง นั่นขางก็หาก็ได้ซ้ำนี่แหล้วพี่น้องเอ้ย จักสิได้ซ้ำใด ก็ยามันซ้ำใดก็ได้ พอได้ให้ยายจื้นอยู่ พอยายจื้นเรานอนอยู่แถวตารางเราบ่อยากขึ้นทางเทิง คลิปนี้เราก็สิขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสนีป่าหน่อยเด้อ พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย สบายดี